สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เพิ่งเลิกงานมาเลยครับ ตอนนี้ก็จะ4 ทุ่มอยู่แล้วนะครับ แต่ก่อนที่ผมจะไปอาบน้ำเนี่ย ผมมีเป็นอาหารเสริมอยู่หนึ่งตัวนะครับ ที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ โอเค เราไม่รอช้าละงั้นมาดูเลยดีกว่าว่าเป็น อาหารเสริมยี่ห้ออะไรนะครับ ก็เป็นอาหารเสริมยี่ห้อคอลลาเจนกูต้าเบอรี่พัทนั่นเองนะครับนี่คอลลาเจนกูต้าเบอรี่พัทนะครับ เป็นกล่องสีชมพูนะครับนี่กล่องดูแลสวยงามเลยนะครับภายในเนี่ยเขาจะบรรจุไว้เป็นซองๆนะครับ อยู่ประมาณ 10 ซองนี้รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ยมี 10 ซองในกล่อง การกินก็ไม่ยากครับ ผสมน้ำ1ถ้วยนะครับ แล้วก็ฉีกแล้วก็เทช้อนคนคนให้เข้ากันนะครับ รสชาติก็กินง่ายๆครับ หวานๆเปรี้ยวๆนะครับ เป็นกลิ่นเบอร์รี่นั่นเองนะครับ <coughs> ในคู่มือเขาบอกว่าการกินอาหารเสริมของยี่ห้อนี้เท่ากับ 35 บาท แต่รู้ไหมครับว่า ไอ้ 35 บาทเนี่ยมันเท่ากับอาหารเสริมที่อยู่ตามท้องตลาดเนี่ยถึง 136 บาทเลยนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะกินอาหารเสริมที่ถูกไปประมาณ 74% สมมติว่าเรากินอาหารเสริมทั่วไป 136 คุณภาพเท่ากับอันนี้1ซองแค่ 35 บาทนะครับ เห็นไหมครับว่ามันถูกและประหยัดมาก ผลที่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพ หรือว่าเป็นเรื่องของสรรพคุณหรือว่าผลที่ได้เนี่ย เท่ากับ1ซองเลยนะครับ วันนี้ก็ อยากจะแนะนำนะครับสิ่งดีๆให้เพื่อนเงี้ยก็ ทำงานเหนื่อยนะครับ ก็ต้องดูแลตัวเองกันบ้างนะครับ ยังไงก็ฝากตัวนี้ไว้ครับคอลลาเจนกูต้าเบอรี่พัทนะครับกล่องสีชมพู เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวไปอาบน้ำกันครับผม บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ เอมี่ อเมริจาคอบค่ะ วันนี้มี่ก็จะมาถ่ายแบบนะคะ ก็มีเคล็ดลับเร่งด่วนแบบจัดเต็มจะมาบอกค่ะ Colla Colla Gluta Complex ก็จะเป็นตัวคอลลาเจนที่ทำให้ผิวขาวกระจ่างใสได้อย่างรวดเร็วค่ะ เป็นคอลลาเจนเปปไทด์ชงดื่มรสทับทิมนะคะ ซึ่งนำเข้าจากผู้ผลิตอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นค่ะ มี่จึงมั่นใจในคุณภาพและ New Technology ในการผลิตคอลลาเจนค่ะ ซึ่งสกัดได้เป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์ชนิดพิเศษ ทำให้ดูดซึมผิวได้เร็วกว่าปกติเป็นเท่าตัวค่ะ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
094-435-0404 089-071-8889